ระหว่างที่ผมกำลังขับรถเล่นในมอร์แกนตอนเช้านะครับ ผมก็เจอคนซิปมาว่ารับอัดแท่งไหมนะครับ ก็คือเหมือนว่าซิปผิดนะดูดิ ผมก็ยัดดามไปเลยนะครับ แบบไม่รอช้านะ ทักมาขนาดนี้นะ ผมก็จัดให้มันไปเลยนะครับ พูดถึงสิ่งผิดกฎหมายนะ เป็นข้อหานี้นะครับผมก็คือ <laughs> อยู่ดีๆก็ทักมาหาผมเฉยเลยนะ ผมเป็นตลอกำลังขับรถอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็จะไปหาตัวมันนะ แต่ประเด็นก็คือผมกะจะแวะเออตลาดนมตลาดน้ำก่อนนะครับ ก็แบบขับแบบกะแวะนะ ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็ลงไปตลาดน้ำจะไปดูของไอฮงไอเฮดดูคนตลาดน้ำนะ แต่ประเด็นก็คือว่า <laughs> ผมเนี่ย เดินไปเจอมันเว้ยนี่นะผมเดินมาดูตรงนี้แล้วมันก็โผล่มาตรงนี้ <laughs> คือแบบอยู่ดีก็มาเฉยเลยนะครับ ผมก็เลยตีไปเลยนะครับนี่นะ
เอาเอา
แล้วประเด็นคือค้นตัวไปเจอสิบห้าแท่งไว้ทุกคนโห
อะไรเนี่ย
What the hell?
อืม ขายอัดแท่งเหรอครับ ขอบคุณนะครับที่ทักมาขายผม
ไม่ไม่
ทักมาขายผมทำไมเนี่ย อ๋อเอามาให้ผมแล้วครับ
เอาผมมันรู้ไหมอ่ะอ่า
ผมซื้อแล้วกันนะครับสิบห้าแท่งผมซื้อผมซื้ออ่ะผมซื้อละ
งั้นผมต้องเสียตังค์นะ
ผมซื้อนะครับผมซื้อแล้วนะ
งั้นพี่โอนตังค์มาให้ผมเนี่ย
ได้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 แต่ไปเอาในคุก